พี พี วี ยอดฮิตอีกคันหนึ่งนะ ไม่เคยลองเลย เบาะสีดำตัวนี้ไม่มียับไม่มีรอยช้ำเลยนะ Navigator มี Air Digital นะ กล้องบันทึกภาพให้เลยนะ อันนี้เราเข้าที่ทางตรงแล้ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้ความเร็วสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ดูรู้ว่าอัตราเร่งเขาเป็นยังไงบ้าง ขับทางไกลเนี่ยผมว่าดีนะ อัตราเร่งเนี่ยมาปุ๊บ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 เลยขาป้ายแดงออกห้างเนี่ยก็ save ไปแล้วเกือบ ห้าแสน นะ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
สวัสดีครับ มาพบกับรายการพาไปลองอีกครั้งนะครับ อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีรถ พี พี วี ยอดฮิตอีกคันหนึ่งนะ ไม่เคยลองเลย แต่วันนี้จะเอามาให้คุณลูกค้าได้ลองดู เรามี อี พี หลาย ๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่าลองรถแทบจะทุกยี่ห้อ ทุกรุ่น ทุกแบบนะ วันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่จริง ๆ เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ เป็นรถ พี พี วี นะครับ ยอดฮิตนะ ของ isuzu แน่นอนหนีไม่พ้น mu-X ครับ ตัวนี้เรามี พี พี วี mu-X ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว mu-X รุ่นต้องเรียกว่าเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับ ของโฉมนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ mu-X ตัวท็อปนะครับ เครื่อง สามพัน นะ สามจุดศูนย์ DA DVD รุ่น The Iconic และที่สำคัญคันนี้ได้สีขาวมุกเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะ คือถ้าออกห้างเนี่ยเพิ่มอีก หมื่นสองพัน ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยออกห้างเนี่ยล้านสี่ล้านสี่กว่าล้านสี่หนึ่งหนึ่งประมาณนี้นะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวท็อปจริงนะครับของตัวขับสองนะ วันนี้เราเอาตัวขับสองมาลองเพราะว่าเราคิดว่าเราใช้งานในเมืองหลักๆอะส่วนมากจะเป็นตัวขับสองอยู่แล้ว แล้วตัวนี้ได้เครื่องตัวท็อป ออปชั่นตัวท็อปของตัว สามพัน เลยนะ เรามาดูกันว่า Iconic คันนี้จริงๆ น่าใช้แค่ไหนนะครับ และที่สำคัญนะรถคันนี้เนี่ยผมบอกล่วงหน้าก่อนเลย หลายท่านอาจจะไม่รู้นะ โอ้โห สภาพสวยเนี่ยเราดูรอบคันเลยสภาพสวยไหมกริบเลยนะ คันนี้ยังไม่เคยรีวิวเลยนั้นสภาพเนี่ยสวยกริบนี่ยางใหม่เอี่ยมเลยนะยางปียี่สิบสองด้วย แล้วสภาพสดๆ ใหม่ๆ แบบนี้วิ่งแสนหกนะจ๊ะ จะบอกก่อน เดี๋ยวหลายคนว่าเฮ้ยวิ่งแสนหกเลยเหรอรถประมาณสี่ปีนะ วิ่งอยู่แสนหกเอาถ้าเราตีไปปีละสี่หมื่นโล ถามว่าเยอะไหม ก็โอเคอะใช้งานจริงนะ แต่เรามาดูกันซิว่ารถไอ้วิ่งสี่ปีเนี่ย วิ่งแสนหกมันน่ามันยังสภาพขับยังสมบูรณ์ไหม น่าใช้แค่ไหนนะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในด้วย สภาพบอกให้เลยคันนี้โคตรกริบเลย รถสวย สวย สวยสุดๆเลยสวยจัด ใช้งานจริงมือเดียว แต่บำรุงรักษาถึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพาไปลองลองดูแล้วเนี่ย สภาพเครื่องยังสมบูรณ์ไหม สภาพยางสมบูรณ์ไหม การขับขี่ยังสมบูรณ์ไหม เดี๋ยวไปลองกันครับ เอาละครับ เราเข้ามาอยู่ใน mu-X นั้นนี่ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เบื้องต้นเลย เลขไมล์ เลขไมล์คันนี้นะครับ ขอสวิชดูนิดหนึ่งนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน อันนี้เราให้ดูเลยนะ ผมอยากให้ดูข้างในด้วยแม่งโคตรสมบูรณ์ เบาะสีดำตัวนี้ไม่มียับไม่มีรอยช้ำเลยนะ มีบ้างก็คือตามคอนโซลต่างๆเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยบ้าง เพราะคันนี้นี่ต้องบอกก่อนเลยว่า แสนหกจริง แล้วที่เนี่ยเราเน้นคือขายความจริงนะครับ ผมขายความจริงให้คุณลูกค้าแสนหกเราบอกแสนหก สภาพสวยๆแบบเนี้ยบางที่เขาจะบอกว่างั้นก็ไม่ดีกว่าเราไม่ทำเด็ดขาดเลย เพราะที่นี่เราการันตีเรื่องเลขไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราขายความจริงให้คุณลูกค้าเท่านั้นนะ แล้วที่นี่เรามีการจัดเกรดรถด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโกหกไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญที่สุดเลยคุณลูกค้าได้รถมา นี่วิ่งแสนหกเอาตีตรงๆนะรถสี่ปีเฉลี่ยปีละสี่หมื่นมันก็โอเคอ่ะมันไม่ได้แย่นะ เราไปเอารถบางทีเนี่ยโดนกอไมล์มาเนี่ยวิ่งอยู่เห็นอย่างเงี้ยโอ้สภาพสวยจังเลย วิ่งอยู่ ห้าหกหมื่น พอมารู้อีกทีหนึ่งโอ้เสียความรู้สึกนะ แล้วก็รถมันก็โกหกกันนะมันมันค้าขายโกหกกันไม่ดีดังนั้นหลักๆเนี่ยเราขายความจริงเลยเนี่ยแสนหกเราบอกแสนหกแต่สภาพแบบนี้คุณลูกค้าดูแล้วกัน สวยกริบเลยนะคอนโซลคอนโซลนี่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับไอ้รอยพวกเนี่ย ตามพวก gloss black เนี่ยพวกไอ้พวก panel ต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่คือจริงๆก็ สวยขัดขึ้นมาก็ยังพอขึ้นนะ แต่ว่ารวมๆเนี่ยออปชันตัวนี้เต็มจริงนะครับ นี่ Navigator มี Air Digital นะ กล้องบันทึกภาพให้เลยนะเนี่ยตัวนี้กล้องบันทึกภาพด้านหน้า มีมาให้หมดเลยนะ อันนี้เรียกว่าคุณลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วสำหรับรถคันนี้เพราะตัวท็อปจริงนะออปชันเต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแสนหกสามคันนี้ mu-X The Iconic สามพัน นะ ดี เอ ดี วี ดี น่าใช้แค่ไหน ลองไปดูกันเลยครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าม้าเลยนะ แรงบิดเขาอาจจะน้อยหน่อย คือเทียบกับเจ้าตลาดแล้วเจ้าตลาดนี่อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่านิวตันนะ เครื่อง สองพันแปด ตัวนี้เนี่ยแรงบิดเขาอยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ นิวตัน คือจะบอกว่า รถคันนี้เนี่ย เน้นใช้งานนะ ไม่ได้เน้นแบบซิ่งมากนะ ตีนต้นอาจจะเรียกว่าโอ้แต่ตีนต้นนี่ผมลองดูนี่ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เออดูก็กระฉับกระเฉงนะ ไม่ได้แย่มากนะครับ และยางตัวนี้พอดีว่าได้ยางใหม่ด้วยยาง บี ยี่สิบสอง นะ ก็รถอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะเพราะดูแลรักษาถึงจริงนะครับ คันนี้เนี่ยได้ออปชั่นสีเป็นสีตัว Pearl White นะครับ ตัวนี้สีท็อปท็อปสุดนะ ก็ถือว่าออปชั่นท็อปสุด นะ สีท็อปสุดนะ ตัวนี้จริงๆ ถ้าออกห้างเนี่ยก็ต้องบวกไปอีก หมื่นสองพัน แต่ตัวนี้เราถือว่าเป็นรถใช้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นคือมันก็มากับราคาตัวรถ ซึ่งราคาตัวรถคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าถ้าเทียบกับราคาป้ายแดงออกห้างเนี่ย ก็ save ไปแล้วเกือบ ห้าแสนนะ สี่แสนหกหมื่น ถือโอเคมากนะครับ feeling การขับเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องเนี่ยไม่ได้อืดนะ ผมเทียบกับเครื่อง พันเก้าร้อย แล้วกันที่เคยทดลองคันนี้กระฉับกระเฉงกว่าเยอะ เยอะเลยนะฮะ ออกตัวอะไรเนี่ยกระฉับกระเฉงกว่าเยอะนะครับ การออกตรงออกตัวอะไรดีนะครับ แล้วก็ feeling ของพวงมาลัยเนี่ยจะบอกก่อนว่ามันจะค่อนข้าง หน่วงกว่านิดนึง หนักกว่านิดนึง feeling มันยังไม่ได้พวงมาลัยที่แบบเบาเป็นพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกนะ แต่ว่าก็ เรียกว่าน้ำหนักเนี่ยยังตึงมือหน่อย ถ้าใช้งานในเมืองอาจจะรู้สึกว่ามันมันอุ้ยอ้ายนะ อันนี้มี จะต่างจากพวก Fortuner Fortuner พวงมาลัยจะคล่องแคล่วกว่านะครับ หรือว่า Everest ที่พวงมาลัยจะไวเลย เพราะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า การซับแรง อันนี้เนี่ยผมผ่านทางเนี่ยไม่ค่อยเนี่ยผมตั้งใจนะขับผ่านทางที่ค่อนข้างมีถนนไม่ค่อยเรียบนะ จะบอกเลยว่ารถเนี่ยเก็บเสียงดี เก็บความรู้สึกดีนะ ไม่กระเด้งกระดอนนะครับ สภาพช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเขาเน้นนุ่มสบาย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้ความเร็วสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ดูรู้ว่าอัตราเร่งเขาเป็นยังไงบ้าง เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะ นะ ก็ อ๋อรอบ สองพัน รอบนะ เมื่อกี้ตัดอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ นะ นี่น่าจะเข้าเกียร์ประมาณเกียร์หกแล้วนะครับ ก็ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับรถใหญ่ขนาดนี้ การกระเด้งกระดอนเนี่ย อาจจะมีบ้างนะ เวลาใช้ความเร็วนะ ผ่าน คอสะพาน แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเลนเร็วๆนะ โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โห นี่เราเปลี่ยนเลนที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย จะสังเกตได้เลยว่า โคลงว่ะ <laughs> มันโคลงมากนะใช้ได้เลยนะเนี่ย มันโคลงชัดเจนนะ คือถ้าขับทางตรงๆเรื่อยๆเนี่ย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมัน นะ แต่พอเข้าใช้ความเร็วในการเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ย คือด้วยช่วงล่างเนี่ย ผมว่าช่วงล่างเนี่ยเขายัง base pick up เนี่ยนะ ไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูงๆเท่าไหร่นะ เพราะมันจะค่อนข้างโคลงนะครับ อัตราเร่ง เครื่อง สามพัน แล้วนะเมื่อกี้ แต่ก็ถือว่าคือถ้ารอบมันได้นะ มันก็ไปของมัน แต่ถ้าเวลาช่วงที่จะจะขึ้นเนี่ย ผมว่าเกียร์มันช้ากว่า นะ มันทำให้รอบเนี่ยมันต้องลากยาวหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็โดยรวมเนี่ยเครื่อง สามพัน ตัวนี้ขับดีกว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้แน่นอนการันตี เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง บล็อกต้องเรียกว่าเป็นบล็อก บล็อกแรกนะที่เปิดตัวพร้อมกับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ รหัส สี่ เจ เค แต่ตัวนี้เป็น สี่ เจ เจ นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ก็เรียกว่า เขายังใช้ต่อเนื่อง และใช้เทคโนโลยี Blue Power เข้ามาในเครื่อง สามพัน ตัวนี้ก็แสดงว่าเครื่องตัวนี้ใช้ได้เลยนะ ใช้ต่อเนื่องนะ แต่เครื่อง สองพันห้าร้อย สี่ เจ เค เนี่ยเขายกเลิกไป เปลี่ยนเป็นเครื่องรหัส อาร์ แซด เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ งั้น สามพัน ตัวนี้ผมเชื่อว่ามันดีจริงเขาถึงได้ continue นะ ต่อใช้ในโมเดลของทั้ง D-Max แล้วก็ mu-X จนถึงรุ่นปัจจุบันนี้เลย All New นะครับ ขับขี่ดี เครื่องยนต์ดี กำลังดีนะครับ แต่ว่าช่วงล่างน่าจะเป็นจุดด้อยเขาอยู่นะ ตอนนี้เท่าที่เราดูนะครับ ถ้าใช้งานในเมืองนุ่มสบายไม่มีปัญหานะ อัตราการออกตัวในช่วงในเมืองเนี่ยอาจจะอืดหน่อย แต่ว่าพอใช้ความเร็วเนี่ยจะเห็นชัด เทียบกับคู่แข่งเนี่ย อาจจะมีจุดด้อยละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทรงตัวของรถนะ การทรงตัวของรถในย่านการใช้ย่านความเร็วเนี่ยผมว่าสู้ไม่ได้ การกระเทือนการบั๊มนะการรับแรงบั๊มที่คอสะพานอย่างเมื่อกี้ที่เราทดลองดูเนี่ย ก็ออกจะแนวกระเด้งกระโดนเพราะแสดงว่าช่วงล่างเนี่ย เขายังต้องพัฒนาต่อ ซึ่งจริงๆ All New mu-X เนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็น mu-X Generation แรกนะครับที่เปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แต่ตัวเนี้ยเป็นตัว Minor Change ปี สองพันสิบเก้า เกือบจะสุดท้ายแล้วล่ะ ด้วยชัสซีเดิมที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วก็ช่วงล่างที่เขาก็ยังใช้ช่วงล่างล็อตเดิมอยู่นะ มันก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยอาจจะดูโบราณไปบ้างนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปจริงๆ ถือว่าพอเพียงนะ แล้วกำลังก็เหลือๆเลยแหละกำลังเหลือๆ เอาละเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้ามาในเมืองสักหน่อยหนึ่งนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะ isuzu เนี่ยเขาเคลมนะเรื่องเทคโนโลยี Blue Power เขาเนี่ยว่าเขาประหยัดน้ำมันสุดๆ สามพัน เป็นไง เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับ จุดขายของ mu-X ตัวนี้นอกเหนือจากพวกเรื่องของวิศวกรรมแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของออปชันนะ ออปชันเขาให้มาค่อนข้างเต็มนะ อันนี้นะครับเป็น Navigator จากโรงงานเลยนะเนี่ยผมชอบเพราะอะไรรู้ป่ะเขาเป็นภาษาไทย ฟอนต์ภาษาไทยเลย แล้วก็ตัวหนังสือใหญ่ คนแก่นี่มองเห็นง่ายเลย มองง่ายใช้งานง่ายสะอาดตากว่า Fortuner เอาเงี้ยดูดีจอใหญ่ดีด้วยนะครับ จอนะยังมีสักประมาณ แปดจุดห้า นิ้วนะ จอใหญ่เลย แอร์นี่จะเป็นดิจิตอลแบบ one zone เหมือน Fortuner นั่นแหละ ออปชันไม่ต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่เขามีมาให้เพิ่มเติมแน่นอนละนี่กล้องที่เมื่อกี้ผมบอกมีกล้องบันทึกภาพ อันนี้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะ อันนี้ดียิ่งใช้งานในเมืองมีใครเฉี่ยว มีใครอะไรเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย อันนี้บันทึกภาพได้เลยนะครับ อันนี้จากโรงงานให้เลย อันนี้ดี อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็ มาตาม เรียกว่าสิ่งที่ ควรจะมีเนี่ยก็มีมาให้ครบ ยกเว้นอุปกรณ์ช่วยเหลือ ด้านความปลอดภัยต่างๆ ที่ เรียกว่า ใน mu-X Generation นี้เนี่ยยังขาดอยู่ เช่น Blind Spot Monitoring ไม่มีให้นะ ยังถือว่ายังไม่มีให้ เพราะเทคโนโลยีนี้มันก็ จริงๆ รถปี สิบเก้า มีเกือบหมดแล้วล่ะ แต่เนื่องจากรถตัวนี้มันเป็นโมเดลเก่านะครับ ที่เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า แหมจริงๆ เพิ่มให้ก็ได้ แต่ isuzu ไม่เพิ่มให้นะ อันนี้ก็จริงๆ น่าเสียดาย โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะ ขับขี่นี่ขับขี่ในเมืองความเร็วประมาณสัก หกสิบ ถนนก็ไม่ค่อยอยากว่าดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่า เก็บเสียงแรงสะเทือนเนี่ยพอใช้ได้นะครับ พอใช้ความเร็วอาจจะรู้สึกเลยว่ามันสู้คู่แข่งไม่ได้จริงๆ แต่พอใช้ในย่านในเมืองเนี่ยปกติ นะแล้วออกจะแนวนุ่มนวลด้วยซ้ำนะครับเนี่ย absorb ดี นะแต่พอใช้ความย่านความเร็วจะรู้สึกเลยว่า มันเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นจุดอาจจะเป็นจุดด้อยนิดนึงนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าโอ้มันจะอันตรายอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็แนะนำเวลาคุณใช้ย่านความเร็วแล้วคุณ คุณ เขาเรียกอะไร turn พวงมาลัยเร็วๆเนี่ยก็ต้องระวังหน่อย รถพวกนี้มันพื้นฐานมันคือปิกอัพอยู่แล้วนะครับ อย่าไปคาดหวังนะว่าอู้มันจะต้องเหมือนช่วงล่างเหมือนพวกรถ เอส ยู วี พรีเมียมทั้งหลายไม่ใช่นะ อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยตอนนี้ล่าสุดล่าสุดล่าสุด <laughs> สำหรับเครื่อง สาม ลิตรตัวนี้ การขับขี่นี่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้นะ ด้วยความเร็วเฉลี่ยนะอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร อาจจะเป็นเพราะเครื่องเขาใหญ่ด้วยนะ แล้วเมื่อกี้เรามีการใช้ความเร็วด้วยนะครับ ถือว่าก็ลดสำหรับเครื่อง สามพัน ซีซีนะ เครื่องใหญ่ได้ประมาณ เก้าจุดสี่ ก็เกือบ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 สิบ กิโลลิตรนะกันนะ แล้วใช้น้ำมันดีเซล อันนี้แลกกับ performance พละกำลังที่เขามีมาให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับทางไกลเนี่ยผมว่าดีนะ อัตราเร่งเนี่ยมาปุ๊บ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 เลย ไม่ได้อืดเลยนะครับ เครื่อง สามพัน ตัวนี้ทันสมัย คุณลูกค้าก็ต้องลองพิจารณาดู แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นเครื่องใหญ่นะมันก็ต้องเทียบกับ Fortuner ตัว สองจุดแปด ลิตรนะครับ แล้วก็ feeling ของพวงมาลัยเนี่ยต้องเรียกว่าพอใช้งานในเมืองจริงเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ความคล่องตัวมันสู้พวก Fortuner ไม่ได้ มันพวงมาลัยวงเลี้ยวกว้างนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะ มันจะมีข้อเสียคือวงเลี้ยวพวงมาลัยค่อนข้างกว้าง อุ้ยอ้ายนะ ออกแนวแบบปิกอัพหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้งานถ้าเป็นทางไกลทางตรงทางไกลขับทางทางไกลๆเนี่ยไม่ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าขับทางตรงเนี่ยรถรุ่นนี้การหน่วงของน้ำหนักของพวงมาลัยเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าเวลาใช้ในเมืองอาจจะรู้สึกว่ามันมันแม่มันอุ้ยอ้ายอย่างเลยเนี่ยพวงมาลัยวงเลี้ยวมันดูรู้สึกมันอุ้ยอ้ายหนักแล้วก็กว้างนะครับเพราะเดี๋ยวเราไป brief up กันที่โชว์รูมกันแล้วกันว่าข้อดีข้อเสียมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปสรุปกันครับ ครับก็ถึงโชว์รูมแล้วนะครับ มาทดลองขับก็ได้ feeling อีกแบบหนึ่งนะ ที่เราพอจะสรุปได้คร่าวๆรถคันนี้วิ่งแสนหกก็จริงนะ แต่สภาพเครื่องยนต์ช่วงล่าง และรวมถึงยางเนี่ยสมบูรณ์มากอ่ะผมกล้าบอกเลยว่าสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง handling ของรถนะ คือการขับขี่เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยตอบสนองเนี่ยค่อนข้างช้าเมื่อเปรียบเทียบกับรถคู่แข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Everest เนี่ยหรือแม้กระทั่ง Pajero Sport เนี่ยผมว่า handling เนี่ยดีกว่าเยอะเลยไอ้ตัวนี้ออกจะแนวอุ้ยอ้ายนะแล้ววงเลี้ยวค่อนข้างกว้างนะครับที่ได้มาเนี่ยก็คือตัวนี้มันเป็นเครื่อง สามพัน ตัวท็อปเครื่องยนต์ดีนะเครื่องยนต์เนี่ยไม่ปฏิเสธเลยว่าดีอัตราเร่งเวลาจะเร่งแซงเนี่ยสบายๆนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาของมันก็คือเวลาเราใช้ความเร็วคือถ้าใช้ย่านความเร็วที่ไม่สูงมากเนี่ยใช้งานได้สบายเลยสะดวกสบายเลยแต่พอใช้ความย่านความเร็วที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าช่วงล่างและ handling เนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันมันทำให้รถคันนี้เนี่ยเวลาขับขี่เร็วๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอย่าเกิดอะไรที่มันแบบรู้สึกว่ากระทันหันกับเรานะคือเวลาเลี้ยวเร็วมันจะค่อนข้างโคลงพูดง่ายๆนะโคลงโคลงค่อนข้างง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆยี่ห้อแต่ถ้าใช้งานทั่วไปผมบอกก่อนเลยว่าใช้งานทั่วไปไม่มีอะไร โคตรสบายๆเหลือเฟือแล้วเพราะช่วงล่างใช้ใช้ในเมืองเนี่ยนิ่มสบายนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยใหญ่โอโถงนะครับข้างในเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยจัดเต็มจริงนะ อย่างที่ผมบอกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว navigation system กล้องอะไรเนี่ยมันมีให้มามาให้หมดแหละระบบอำนวยความสะดวกเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะสบายนุ่มสบายเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ present นะข้างหลังเนี่ยเขามีของให้ด้วยนี่จุดที่เขาให้เยอะกว่าชาวบ้านเขาก็คือเรื่องนี้นะเขามีจอทีวีด้านหลังให้นะครับมีจอทีวีด้านหลังให้นะครับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังนี่มีมาให้ครบหลายยี่ห้อไม่ค่อยมีมาให้อันนี้มีจอทีวีมีช่องเสียบ ยู เอส บี อันนี้จัดมาค่อนข้างเต็มนะก็เรียกว่าตัวนี้ชดเชยไปด้วยออปชั่นแต่การขับขี่เนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าอาจจะสู้หลายๆแบรนด์ไม่ได้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยสิต้องบอกเลยว่าเขาแข็ง mu-X นี่เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยดีนะราคาขายต่อโคตรดีราคาขายต่อไม่ตกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี้เนี่ยรถปี สองพันสิบเก้า คือเรียกว่าถ้าคุณซื้อรถ used เนี่ยคุณประหยัดไปเรียบร้อยแล้วเพราะผมตั้งราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถ Fortuner ปี สิบเก้า เนี่ยตัวเริ่มต้น สองจุดสี่ ตัว V เนี่ยล้านกว่าอัพเทียบกันแล้วเนี่ยประหยัดไปเป็นแสนเรื่องของ budget เนี่ย mu-X เนี่ยคุ้มค่าเลยจริงๆเปรียบเทียบกับทุกยี่ห้อเวลาซื้อมือสองมอง mu-X ก่อนเลยผมบอกให้เลยนะคุ้มค่ามากนะครับก็อันเนี้ยจะเป็นตัวคร่าวๆที่ผมพอจะสรุปให้คุณลูกค้าได้ได้ทราบนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียในการตัดสินใจซื้อ mu-X ยังไง value ของรถมือสองเขาสูงนะคุณซื้อราคานี้ไปเนี่ยหลังนี้ไปราคาไม่ค่อยตกเยอะแล้วนะครับก็ถือว่าความคุ้มค่าของการลงทุนกับรถถือว่าคุ้มค่ามากนะครับแบรนด์นี้แข็งแรงจริงๆนะครับแล้วก็ยอดจัดยอดจัดนี้ได้เต็มๆนั้นตัวนี้ฟรีดาวน์แน่นอนนะคุณลูกค้ามาออกรถก็ฟรีดาวน์ได้สบายๆเลยนะครับก็อันนี้เป็นตัวรายละเอียดคร่าวๆคิดว่าคงจะได้ไอเดียนะครับของการ test รถ mu-X ตัวนี้นะให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับหวังว่าคุณลูกค้าคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับก็คอยติดตามนะครับยังมีรถสวยๆนะครับคุณภาพดีๆที่เราจะมาทดสอบนะทดลองขับให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพาไปลองของเราด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me. You don't.